มาแล้วค่ะกับช่วงสวยให้สุดของเรานะคะอ่ะช่วงนี้นะคะต้องขอบอกเลยว่านะคะ
ใช่ค่ะ
การกินอาหารหรือรับประทานอาหารนั้นเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลย และวันนี้ตอนนี้เนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องการรับประทานอาหารนะคะ ของคุณแม่หลังคลอด
ใช่ค่ะ แต่ก่อนอื่นขอย้ำ
อืม
เอส เอ็ม เอส นิดนึงนะคะ
ได้เลย
สี่สองสี่เจ็ดสองเจ็ดหก ใครที่อยากจะ เอส เอ็ม เอส เข้ามาประเด็นก็คือวันนี้วันแม่ปีนี้อยากพาแม่ไปเที่ยวที่ไหนกันส่งมาได้เยอะๆนะคะศูนย์สองด้วยว่าไงคะ
ค่ะ อ่าน่ะ ค่ะนี่มาแล้ว มาแล้วอยากพาแม่ไปเที่ยวภูเก็ต
ค่ะ
แม่บ่นอยากอยากไปมานานแล้วเออนะคะ
เออ ดีมากถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะศูนย์สองเก้าหกศูนย์ห้าศูนย์สองสอง
อ่า
และ ห้าศูนย์แปดแปด เช่นกันนะคะ ใครอยากโทรมา
ค่ะ
เมื่อกี้โทรมาถามเรื่องกลูตาไทโอนเล่าให้ฟังไปแล้วนะอยากรู้อะไรก็โทรมาอีกได้
เล่าแล้วใช่แล้ว อ่า แล้วก็อย่าลืมนะ ไประยองนะ ตอนนี้เขากำลังแบบว่ารณรงค์กันนะคะ ระยองไม่มีสารพิษนะจ๊ะ ในเรื่องของสัตว์ทะเลนะ
อืม
ไปกินกันได้เพราะว่าเขาจะทำเป็นโครงการที่กินอาหารทะเลเลยนะ
ค่ะ อ๋อ
เออ ตรงหาดระยองเลยนะคะเออ
ดีมากดีมาก
ดีมากดีมากนะคะ
ค่ะ
อ่ะมาเรื่องของการเสริมสวยคุณแม่หลังคลอดกันดีกว่านะคะ คุณแม่หลังคลอดหลายท่านนะคะ มีเขาเรียกได้ว่ามีปัญหา แล้วก็มีความกังวลใจว่า
ค่ะ
เฮ้ย ฉันจะทำยังไงดี เมื่อพอบุตรออกไปแล้วเนี่ย ไอสิ่งที่อยู่กับร่างกายตัวเอง ผิวพรรณนะคะ ก็ยังยังแย่อยู่ จะทำไงดีจะกินอะไรดีถึงจะดีขึ้นนะคะ
อืม ใช่เพราะบางคนเนี่ยคลอดเองตามธรรมชาติเนี่ยเขาบอกเลยว่าการวิจัยออกมาแล้วเนี่ย
อืม ใช่แล้วค่ะ
คนที่คลอดเองตามธรรมชาติกับคนที่ผ่าคลอดเนี่ย
อืม
การที่เราจะเอาของเสียออกจากร่างกายเนี่ยมันน้อยแล้วก็ต่างกันมาก
ค่ะ ใช่แล้ว
คือคนที่ผ่าคลอดเนี่ยของเสียจะยังค้างค้างอยู่ในร่างกายประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
น้ำข้าวปลาไง
ใช่
อืม
ซึ่งไม่สามารถจะเอาออกมาได้หมด บางคนก็ถึงขั้นต้องแบบต้องไปต้องมีท้องอีกคนเพื่อล้างมดลูกอ่ะ
ใช่แล้ว
เขาพูดอย่างนี้นะ
โอ้โห แล้วคุณรู้ไหมว่าพอผ่าคลอดปั๊บเนี่ยปัญหาตามมาคืออะไร พอคุณจะเป็นประจำเดือน สมมุติว่ามามาปกติแล้วนะ
ค่ะ
พอจะเป็นประจำเดือนเนี่ยจะมีฤดูขาวถูกป่ะ
โอ้
แล้วจะมีปัญหากันบ้างก็คือมีกลิ่น
อืม อืม
เออ มีกลิ่นคาว
ใช
นั่นก็คือคาวปลาของน้ำคาวปลานั่นเองที่มันออกไม่หมด
่
เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงดีก่อนอื่น
ใช่ค่ะ เออหลาย ใช่ เพราะหลายคนไม่รู้จะกินอะไรเนาะ
นี่ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าหลายคนไม่อยู่ไฟ
โอ้ใช่
อ่าไม่อยู่ไฟมันก็เลยไม่ขับน้ำคาวปลาออกเพราะว่าในระบบของการอยู่ไฟเนี่ยในนี้เนี่ยเขาจะมีการขับน้ำคาวปลาอยู่แล้วเออ
ใช่ โอ้พี่สาแต่บางคนถ้าเกิดผ่าคลอดเนี่ย หมอจะห้ามเลยบอกว่าห้ามอยู่ไฟ เพราะคนแถวบ้านบอกว่าผ่าคลอดมาเนี่ยหมอไม่ให้อยู่ไฟอ่ะ
หนึ่งเดือน
โอ้ ไม่ หมอบางคนบอกไม่จำเป็น
โอ้ยตายแล้วคุณ
จริงๆ เขาบอกมาอย่างนี้แล้วน้องก็เชื่อหมอแล้วก็ไม่อยู
แล้วเป็นไงล่ะ แล้วเป็นไงล่ะตอนนี้
่ ไม่รู้เหมือนกันนางก็บอกว่านางไม่ค่อยโอเคอ่ะ
หนาวหนาวร้อนร้อน
โดนพัดลมก็ไม่ได้
เออ
นางไม่ไหว
นั่นเนี่ยเออ ก็ตอนแรกอะพี่ก็คือเป็นคนผ่าคลอดอีตัวแทนผ่าคลอดเลย
โอ้แล้วยังไงคุณแม่เล่าสิ
หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนนะคะ ภายในวันเดียวกันนะคะ ภายในเอ่อสิบนาทีนะคะสิบนาทีห้านาทีแรกหนาวต้องเอาผ้าห่มผ้านวมนะ ในที่เดียวกันนะ มาห่มหนาวถึงกระดูกเลย
โอ้ โอ้
พออีกห้านาทีหลังร้อนเหงื่อแตกต้องเอาผ้าห่มออกไป
นั่นไง
อยู่เงี้ยสิบนาที
แย่
เออแย่มากก็เลยบอกว่าเร่งเวลาว่าให้มันครบหนึ่งเดือนเร็วๆเพื่อให้แผลมันหาย
อืม
เออหายนะแผลหายนะแล้วถึงจะมาอยู่ไฟพอตั้งแต่นั้นนะสบายเย็นมามาเลยร้อนมามาเลยได้หมด
ใช่ไหม แสดงว่าอยู่ไฟแล้วโอเคแล้ว
อยู่ไฟแล้วโอเคแล้วเจ็ดวันถึงสิบสี่วันเต็มๆอืม
แล้วถ้าตอนนี้คุณแม่หลังคลอดกำลังแบบมึนงงมากกับสิ่งที่จะทำต่อไปพี่สามีอะไรมาแนะนำคะ
เออ อ่ะถ้าเกิดสมมุติว่าคุณมึนงงมากนะอย่างแรกเลยนะคะคุณอย่าไปมึนงงอะไรมากคุณไปประเด็นตั้งประเด็นที่ลูกก่อน
เออ
น้ำนม
ใช่บางคนก็ไม่ให้นมลูกก็มี
<laughs> โอ้ยจะไม่ให้นมลูกทำไมนะ
อ้าวเขาบอกว่านมพอผ่าคลอดแล้วน้ำนมไม่ออก ปั๊มจน
สี่ สี่วันสี่วันหลังจากผ่าคลอดสี่วันน้ำนมมา
บางคนไม่ออกค่ะดิฉันเคยเห็นคนแถวบ้านจร
จริงป่ะ เอิ้ยคุณก็กินสิ
งๆ เขาปั๊มจนแตกพุ่งแตกแล้วก็ไม่ออก
น่ากลัวมาก
ร้องไห้คุณนั่งร้องไห้เป็นว่าเป็นเวร
กินอะไรเข้าไปบำรุงไหม
ไม่รู้เหมือนกันนาง
นั่นไงคุณลองกิน
มีอะไรบำรุงไหมล่ะ
แกงเลียงไหม
นี่ไง
เออแกงเลียงผัดขิงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คุณลองรับประทานพวกนี้เข้าไปอะไรที่มันร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไปทำให้น้ำนมของคุณมาได้เออคนโบราณก็ไม่ได้ว่าจะหลอกเสมอไปนะ
ค่ะ หรอ ใช่ไหม
เออเขาก็มีของจริง
บางคนบอกว่าเป็นกุศโลบายหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่กุศโลบายมันเป็นบางอย่างเท่านั้นเองแต่ว่าเรื่องของอาหารเนี่ยต้องขอบอกว่ากุศโลบายของเขาดีจริงๆในเรื่องของแกงเลียงนะคะถึงพริกถึงขิงหน่อย
ค่ะ อืม
นะคะตำพริกเองอะไรเองที่บ้านของดิฉันตำเอง
โอ้ ทำเองไหม
ตำเองเลยนะคะใส่เต็มๆเพราะว่าไปข้างนอกอุ้ยไม่รู้ว่าจะน้ำใสกันไปไหนแกงเลียงน้ำใสเหรอ
เก๋มาก อืม ใช่ มันไม่ข้นไง
<laughs> เออมันไม่ข้น
ไม่อร่อย
จริงๆนะคะ
ไม่ถึงเครื่อง
แล้วก็ผัดขิงนะคะคุณใช้ผัดขิงกับเห็ดหูหนูอ่ะผัดขิงเห็ดหูหนูผัดขิงไก่อ่ะผัดพริกขิงเอ้ยเขาผัดผัดขิงไก่ใช่ไหมเออผัดขิงไก่คุณเอาขิงนะอ่อนๆหน่อยแล้วก็ผัดเลยเออแล้วก็เวลาที่คุณจะกินเครื่องดื่มคุณไปซื้อขิงมาแล้วคุณเอามาต้ม
ใช่ อืม
ต้มกับน้ำคุณไม่ต้องใส่น้ำ
กินเป็นน้ำขิง
เออคุณไม่ต้องใส่น้ำตาลนะเออคุณกินอย่างนั้นเลยทั้งวัน
โอ้ยสบายเลยทีนี้เนาะแน่นออกมาอื้อหือหยด
แน่น เออ ออกมาและอย่างหนึ่งคุณจะได้เขาเรียกได้ว่าได้ผลพลอยได้ด้วย
ค่ะ
คุณจะผอมลง
ใช่ไหม
เขาบอกว่าถ้าคุณให้ลูกกินนมเยอะๆ
ค่ะ
คุณจะผอมลง
เร็วด้วย
เร็วค่ะแน่นอน
จะสู้คือแบบเหมือนจะผอมไวหุ่นเข้าที่ไว
ใช่ ถูกต้องแต่ว่าถ้าเกิดไม่ให้กินเลยก็จงอยู่อย่างนั้นเถอะ
ใช่ไหม
ใช่เพราะมันอัดแน่นไง
ไม่ได้ โอ้
มันแน่นอยู่ข้างในแล้วมันไม่ได้ออกไง
ทีนี้ถ้าเขามีคำถามพี่สา
อืมค่ะ
ก็คือหนูว่าให้ลูกกินนมแล้ว แต่ว่าหนูรู้สึกว่าร่างกายหนูไม่ค่อยโอเค แล้วก็ยังไม่ firm
อ่ะ
ทำยังไงทำยังไงมีอะไรไหม
มีอีกอย่างหนึ่งยาจีนถ้ากินได้
อ่า
ยาจีนต้ม
เก๋อะ
ดีเข้าไปเลยค่ะเจอหมอปั๊บหมอแมะค่ะหมอแมะเนี่ยเขาจะแมะก่อน
เออ
ดูเอ่อร่างกายของคุณก่อนว่าคุณควรจะเหมาะกับยาแบบไหนเขาก็จัดให้คุณพวกเอออะไรเงี้ยหรือว่าคุณเดินไปนู่นเลยเจ้ากรมเป๋อ
อืม หรอ
เออเจ้ากรมเป๋อน่า
อยู่ตรงไหนเจ้ากอมเป๋อ
น่าจะอยู่ตรงเออสำเพ็งอะไรสักอย่างเออแถวนั้นเลยไปเลยนะคะเจ้ากรมเป๋อเยอะแยะมากมายให้เลือกสรรเราก็ไปถามเขาได้เลยนะคะเพราะแถวนั้นเนี่ยยาจีนเขาเลิศอยู่
เออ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  ค่ะ อืม ยาจีนรอด
เออก็บอกว่าเนี่ยดิฉันเนี่ยอยากได้แบบว่าเออเป็นยาสูตรที่ขับน้ำเข้าปลาสูตรคุณแม่หลังคลอดสูตรเออลดเผาผลาญไขมันมีหมดแต่คุณต้มตั้งแต่ตีสี่นะได้กินก็หกโมงเย็น
อืม ใช่เพราะว่าเห็นบอกว่าต้องต้มตั้งแต่แบบหม้อเท่านี้ให้เป็นเหลือแก้วเดียวให้งวด
เออ ใช่เหลือแก้วเดียวงวดงวดเลยค่ะผ่านมาแล้ว
อืม คงจะข้นแล้วคงจะขมขมเนาะ
เออ ไม่ผ่านมาแล้วนะมันขมจริงมันข้นจริงแต่คุณรู้ไหมว่าแก้วสองแก้วสามแก้วหรือคอร์สนั้นที่คุณกินมันทำให้คุณอยู่ถาวรเลย จริงๆเออคุณอยู่ค่ะแต่อย่าไปแมะมั่วนะ
ต้องไปหาหมอแมะ เก๋ๆแมะมั่วไม่ได้นะลูก
เออคุณต้องดูด้วยนะ
แมะมั่วปุ๊บ เออไม่ต้องกินยาต้องแบบเดี๋ยวต้องเสพสมกับอาจารย์เลยแมะแมะไหวปะ
<laughs> บ้าเหรอเออคุณรู้ไหมว่าดิฉันไปแม้อยู่ที่หนึ่งเก่งมากแถวปทุมธานีแม้ปั๊บเขาบอกว่าคุณมีปัญหาเรื่องมดลูกแล้วก็ฤดูขาวเพราะฉะนั้นคุณต้องงดน้ำส้มสายชู
หรอ
จริง
วิฉันต้องไปแมะแถวบ้านฉันเลยปทุมธานี
ผู้หญิงเขาบอกว่าให้งดน้ำส้มสายชูเพราะว่ามันจะเกี่ยวเนื่องกับมดลูกมันจะทำให้ออกน้องสาวมีกลิ่น
หรอ
จริงอืม
โอ้นี่ไงนี่ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเป็นความรู้ใหม่ๆดูรายการสุดสวยนะจะได้ความรู้แน่นๆ
นี่นะ ใช่ค่ะ ถูกต้อง
หนึ่งเลยก็คือว่าใครที่อยากจะได้น้ำนมตอนนี้ขิงกับแกงเลียง
อืม ใช่น้ำขิงแกงเลียงเนี่ยได้เลย
แล้วก็สาวๆที่อยากจะไม่อยากมีเอ่อตกขาวหรือฤดูขาว
อ่า
งดน้ำส้มสายชูค่ะเก๋
ใช่อยู่ไฟด้วยนะจ๊ะอืมนะอ่ะแต่ว่าต่อไปเนี้ยนะคะก็คือ
อยู่ไฟด้วยนะจ๊ะ
เอ่อคนที่ไม่ได้มีบุตรนะคะหรือมีบุตรกินได้หมด
เออ
อ่านะคะนั่นก็คือแอปเปิล
ใช่ค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลเลยนะคะจากลิซ่าต้องขอขอบคุณลิซ่าด้วยนะคะเขาบอกว่าแอปเปิลเขียวสดๆเนี่ยจริงๆแล้วคุณรู้ไหมว่าแอปเปิลทำไมต้องเป็นสีเขียวเพราะว่าแอปเปิลแดงแอปเปิลอื่นๆเนี่ยวิตามินไม่เท่าแอปเปิลเขียวค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อื ม ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ตัวแอปเปิลเขียวก็สามารถที่จะลดน้ำหนักได้จริงๆด้วยอุดมไปด้วยคุณค่าวิตามินแล้วถ้ารับประทานเป็นประจำเขาบอกเลยว่าจะสดใสเปล่งปลั่งมากสำหรับผิวพรรณ
ถูกต้องเขาบอกว่าฝานมันวางไว้บนหน้าก็ได้นะ
ได้ดูชุ่มชื่นมีชีวิตชีวา
เออ ใช่แล้วเหมาะเลยเหมาะเลยนะคะ
พี่สาพี่สาแต่งตัวเหมือนแอปเปิลเขียว
อืม เออมากัดกินได้นะจ๊ะ
เออมันแรงตรงเนี้ยแรงตรงที่แบบ present ตัวเองให้กับคนมากัดกินอ่ะ
<laughs> กัดกินได้นะจ๊ะแอปเปิลเขียวอะไรอย่างนี้เอออ่ะต่อมานะคะคน
มันยังไงอ่ะ ฉันไม่ได้อย่างนี้ อันนี้ได้ยินบ่อยอ่ะ
เขาบอกเออก็ได้ยินบ่อยผมสวยนุ่มด้วยฟองเบียร์
ฟองเบียร์ฟองเบียร์
เออนะคะเขา
บางคนนะคะนี่ค่ะ
อืมอะไรคะ เอาไม่ใช่นะเออไม่ใช่บางคน อย่างนี้นะอ้วกใส่เพื่อนไม่ใช่ใช่ไหมอาเจียนอะไร
เฮ้ยเธอเดี๋ยวหมักผมให้ใส่เพื่อนหมักแน่น
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่จริงๆเนี่ยเบียร์เขาบอกว่านะคะเขามีส่วนผสมสำคัญนะคะเขาก็คือว่าเป็นดอกฮอป เออ พวกดอกฮอปเราไม่ค่อยเห็นดอกฮอปเนาะ
ดอกฮอป
เออ ดอกฮอป
ดอกฮอปเป็นยังไงนะมีรูปให้ดูไหมอ่ะ
เออ ของเบียร์เออไม่มีแน่เลยนะคะ
โอ้โอ้โอ้มันใช้ปรุงเบียร์เนาะ
เขาบอกว่าใช้เบียร์ประมาณ ห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ ชโลมผมเออ
ค่ะ
ชโลมผมแล้วก็ทิ้งไว้เลยประมาณ ยี่สิบ นาทีนะ แล้วก็เขาบอกว่าจะทำให้ผมเนี่ยมันไม่พันกัน
ใช่
เออ แล้วจริงๆมันได้สีด้วยนะ
ได้สีด้วย
มันจะออกเป็นสีโคกๆหน่อย
อืม
เออ ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากจะไปโกรกผมให้มันแบบว่าเสีย เออ ผมมันเสียอะไรอย่างเงี้ยเออ
ค่ะ ใช่ไหม
ก็ใช้อย่างนี้ได้อยู่
โอ้สามารถใช้ได้เลยนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการใช้เบียร์หมักผมเนี่ยเรารู้กันมานานแล้วล่ะแต่วันนี้มีใครบ้างที่เคยใช้อาจจะน้อยคนที่เคยใช้ล่ะ
ใช่แล้วค่ะ อืม อืม แต่ดิฉันเคยใช้นะ
น้อยคนที่ดูอยู่เลย
เออแต่ว่าก่อน
เราอยู่ปะ
ก่อนจะใช้ก็หมดก่อน
อืมหมดก่อนคือกินก่อนดีๆค่ะคุณแม่เยาวชนดูอยู่
<laughs> เอาเหรอ
อ่ะยังไงก็แล้วแต่คุณผู้ชมลองใช้ดูนะคะจะได้รู้ว่า
ค่ะ อ่ะลองดูลองดู
เคล็ดลับความสวยของเราในวันนี้การหมักผมด้วยเบียร์มันเป็นจริงหรือเปล่า
นะคะ เอาต่อมา
ต่อมา อันนี้เนี่ยน้องรู้สึกว่าคุณผู้ชมต้องจดหรือต้องจำเลยนะเพราะอันเนี้ยยอมรับเลยว่าครั้งแรกที่ได้ยิน
และดิฉันก็ยัง ยังไม่เชื่อว่ามันจะได้
จริงปะเดี๋ยวอ่านให้ฟังเดี๋ยวอ่านให้ฟังเขาบอกว่าใบหน้าคุณผู้ชมที่อยากจะมีแบบเลือดฝาดมาหล่อเลี้ยงแบบคือไม่ต้องทาแป้งแล้วมีเลือดฝาดแบบพัวขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อ่ะ ลองดู ค่ะ เออ
คุณใช้ผักชีฝรั่งสับละเอียดใช้จำนวนสองช้อนโต๊ะนะผสมกับใบสะระแหน่
อืม เดี๋ยวนะ ผักชีฝรั่งที่ใส่ในลาบอะเหรอ
ใช่แบบเนี้ยผักชีฝรั่งแบบเนี้ย
อ๋อ
เออที่กินกับจิ้มจุ่มอ่ะคุณแม่
เออ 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 เออ
เออแล้วก็สะระแหน่สะระแหน่กินกับลาบไม่ใช่ผักชีฝรั่งสะระแหน่สับละเอียดอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ คือเอา
ผสมกัน
ผักชีฝรั่งกับสะระแหน่ สับละเอียดผสมกัน
ใช่ ใช่แต่ว่า
อืม
นั่นไงเดี๋ยวค่อยบอกต่อดีกว่า
นั่นไงนั่นไงก็จะกินลาบกันเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสาครับแล้วพิธีกรอีกคนครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับอันนี้พี่กดนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมเออเมื่อกี้เนี่ยฮะที่ที่ฟังอยู่ฮะเกี่ยวกับเบียร์ครับ
ค่ะ
ที่หมักผมอะครับ
ค่ะ
เออถ้าเป็นพนักงานนะฮะที่ว่าเขาทำอยู่ในในในเกี่ยวกับเอ่อของเบียร์ฮะยี่ห้อใหญ่ยี่ห้อหนึ่งอะ
ได้ค่ะ
อ่าคราวนี้เนี่ยเออมันจะมีเขาเรียกยีสต์ เวลาเวลาหมักหมักตัวเบียร์แล้วอะ ถ้าเป็นพนักงานที่ทำเกี่ยวกับเอ่อแผนกนี้เนี่ย
ค่ะ
ผมจะดำอะฮะผมดำแล้วก็แล้วก็ทนด้วย
อ๋อ หมายถึงว่า
คือหมายว่ายีสต์เนี่ยฮะเวลามันระเหยขึ้นมาบนอากาศเนี่ยมันก็จะไปเกาะตามเส้นผมอ่ะ
ตัว อืม
อ๋อ
ผมนึกไหมฮะอ่า
อ๋อ
ถ้าเป็นพนักงานที่ทำเกี่ยวกับเอ่อในเบียร์เนี่ยเขาจะรู้เลยว่ามันมีมันมีเอ่อเหมือนกับ มันเกาะตามเส้นผมอะฮะแล้วมันจะทำให้หนังหัวนั่น
คือหมายถึงคุณพี่หมายถึงตัว hop หรือตัวยีสต์คะ
ตัวยีสต์ครับตัวยีสต์ก็คือหมายความว่า
อ๋อตัวยีสต์ อืม
มันก็คือตัวเบียร์ฮะแต่ว่าตัวเบียร์เนี่ยคือมันผลิตเป็นเป็นน้ำถูกต้องไหมฮะแต่
ค่ะ
ค่ะ
นั้นเนี่ยมันมันจะเป็นคล้ายๆแบบเอ่อกากกากของของข้าวอ่ะคล้ายๆแบบข้าวเปลือกอ่ะ
ค่ะ อืม
อ่าแล้วตัวนี้เนี่ยมันก็จะมันก็จะระเหยออกมาเมื่อเวลา
อืม
มันติดตามขนเราหรือว่าร่างกายเราเนี่ยมันจะทำให้เส้นเส้นผมเนี่ยหรือว่าหรือว่าขนทั้งหมดเนี่ยจะทำให้แบบ
อืม ค่ะ
มันแข็งแรงขึ้นนะฮะ
อ
คนทั้งหมดืเลยคะคุณพี่
ม
ใช่ครับใช่ครับใช่ก็คือ
<laughs>
ถ้าเป็นแผนกถ้าเป็นแผนกที่หมักหมักยีสต์โดยตรงเนี่ยของเบียร์ทุกทุกยี่ห้อนะฮะสังเกตพนักงานให้ดีครับหน่วยเนี้ยเขาจะ
เออ ค่ะ
คือถ้าเป็นเกี่ยวกับพวกเส้นผมเนี่ยจะ
ไม่รู้ว่า
จะแข็งแรงมาก
เราเห็นแต่พนักงานผมสีแดงๆไม่
เออ
ใช่ครับเพราะจะบอกว่า
ค่อยเห็นผมสีดำเท่าไหร่
เคยไปเคยไปเอ่อเคยไปชม
อ๋อค่ะ
ที่แถวเกียรติกายฮะของบริษัท บริษัทหนึ่งแล้วกันที่ใหญ่ที่สุดในใน
บุญบุญรอดบุญรอด
ในเมืองไทยฮะตอนเนี้ย
บุญรอดเทดดิ้ง
อ่านั่นแหละไม่ใช่ครับ
อืม ค่ะ
อ่านั้นนั้นผมผมเอ่ยชื่อแล้วกัน ของเบียร์สิงห์อ่ะ
อ่า
บุญรอดนะครับ
ค่ะ <laughs> ใช่ใช่
อยู่ตรงเกียรติกายอ่ะ ใช่ฮะถ้าแผนกถ้าแผนกนี้เลยแหละสังเกตให้ดีอ่ะพนักงานเขาจะแบบ
ค่ะ
เหมือนกับว่าขนขนเกี่ยวพวกเส้นผมหรืออะไรเงี้ยจะจะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวสาจะไปส่อง
จะแข็งแรง
ได้เลย
เออไปส่องค่ะไปส่อง
นี่คุณพี่คุณพี่จากไหนคะเนี่ยคุณ
อ่า
พี่กบไงคะ
พี่ชื่ออะไรพี่กบ
อ๋อพี่กบครับ
เมื่อวานพี่กบก็ก็คุยในไหนนะ
อ่าคุย
ปากมา
ปากมัน
รายการหนึ่งครับคราวคราวนี้เอ่อคุยรายการปักมัน
เออ ใช
เห็น่ว่าฉากใหม่อะไรด้วยฮะก็เลย เลยจะจะมาดูรายการเนี้ยลองเปิดดูได้ว่าว่าฉากเอ่อรายการเนี้ยมีเปลี่ยนแปลงอะไรไหมจะเห็นมีเปลี่ยนเก้าอี้อยู่
ค่ะ ได้ค่ะ เปลี่ยนแปลงผมก็เปลี่ยนแปลงค่ะคุณพี่คะ
อ่าฮะแต่อย่าอย่ามีโต๊ะแบบเหมือนกับโต๊ะนอนให้พี่อ้วนนะ
ฮะอย่ามีโต๊ะนอนนะพี่อ้วน
รายการอื่นก็เหมือนกันนะครับ เพราะเดี๋ยวแกจะนอนอ่า
เมื่อวานไงเมื่อวานพี่แววเขาเอาไปขายแล้วโต๊ะนั้นน่ะ
อ๋อ
อ่าดีดีฮะเนี่ยเป็นนโยบายหลักของบริษัทที่คิดแล้วถูกต้องด้วยนะ
ดีค่ะโอ้พี่กบน่ารักมาก
อ่าโอเคนะครับก็เลยโทรมากิงกลางบอกว่าเออเนี่ยมีประสบการณ์ที่เคยเข้าไปอยู่ใน
ได้ค่ะ
ในของบุญรอดเนี่ยฮะแล้วก็
อืม
อ๋อคือยีสต์มันมันเกาะตามเส้นผมได้เหมือนกันเวลามันระเหยขึ้นมาข้าง
เออได้
อ๋อ
บนนะฮะ
น่ารักมากพี่
โอเคขอบคุณนะคะพี่
ได้ครับขอบคุณครับ
กบ
กบ
อ๋อนะคะพี่กบขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เออพี่กบนี่เขาเป็นพนักงานสอดส่องนะ
ไม่กำลังคิดว่า
เออ
เอ่อพนักงานที่ทำอะไรเกี่ยวกับน้ำพวกเนี้ย
ค่ะ
พี่กบไปส่องเห็นผมเขาได้ไงวะ
เออเห็นถึงขนเลยเห็นถึงขนเลยพี่กบบอกทุกขน
เขาไม่คุมผม เขาไม่คุมเขาไม่คุมผมใส่ทำอะไรกันหรอ
เออไม่ไม่อาจจะออกมาแล้วอะไรอย่างนี้
อ๋อ แล้วก็ไปดึงไปเปิดหนังหัวเขาดูว่ามันแข็งแรงอย่างนี้ใช่ไหมพี่กบเป็นคนแบบเนี้ยเหรอลดเนาะ
เออนะคะเออ
น้องชื่นชมอ่ะ
นี่วันไหนนะดิฉันจะไปส่องนะคนไหนออกมาหนวด firm นี่ใช่เลย
ไม่ต้องแข็งแรงขนาดนั้นก็ได้แต่สังแต่พูดจริงๆไม่เคยเห็นผมดำมีแต่ผมแดง
หนวดเฟิร์ม ทำไม เออจริงป่ะเออก็เบียร์มันทำให้อ่านะอาจจะไม่ใช่ยีสต์ก็ได้อาจจะเป็นตัวน้ำ
จริงไหมล่ะ เอ อ ไม่ใช่ยิส <laughs> พี่พี่สาพี่สาทำแผนกนั้นหรือเปล่าผมดำเก็บจ้ะ
เออสงสัยดิฉันเข้าไปในบริษัทแล้วก็นะเออนิดนึง
พี่สาผมดำมาก
เออดิฉันเดินผ่านแค่นั้นนะเนี่ย
อ๋อพี่สาดีๆไม่จบ
อ่ะเอาไป
สวัสดีค่ะ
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 จ้า
พี่สาคะ
จ๋า
หนูอยากจะถามว่า <laughs> กินอะไรถึงจะขาวคะพอดีหนูซื้อของของหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดหนูกินเท่าไหร่ก็ไม่ขาวอะพี่แต่เขาโฆษณาว่าขาว
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดไหมลูกหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาก
ที่ไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณน้องคุณน้องเป็นคนผิวอะไร
หนูเป็นคนผิวสองสีดำแดงค่ะ
เป็นคนผิวดำแดงหนูจะขาวแบบไหน
ยังไงคะ
หนูจะขาวแบบไหนลูก
หนูแบบเอาขอแค่มันขาวหน่อยนึงขอไม่ต้องไม่ต้องขาวมากค่ะแต่แต่เขาโฆษณาตัวนั้นตัวนี้ขาวหนูซื้อมากินหมดแต่หนูไม่ขาวอะพี่
นั่นไง พี่รู้แล้วว่าทำไมหนูไม่ขาว
เพราะ
เพราะ
ค่ะ
หนูไปทำร้ายตับเยอะไง
เออ
เหรอคะ
เออ
กินเยอะไปจนมันแบบพอตับมันมันทำงาน
คุณน้อง มันทำงาน
แต่เขา
กรองอะไรไม่ได้
หนัก
โฆษณาหลายตัวมากเลยนะคะว่ากินตัวนี้น่าจะขาวภายในเจ็ดวันแล้วก็จะผอม
แล้วไง
อืม
อะไรเงี้ยหนูไอ้ผอมหนูหนูไม่สนใจหนูสนใจตรงที่ว่าหนูอยากจะขาวหน่อยนึงแค่เนี้ยค่ะ
อืม คือจริงๆขาวนะมันขาวได้คุณน้อง พวกนี้มันเป็นตัวกระตุ้นเข้าไปอยู่แล้ว แต่จริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าตัวกลูตาไทโอนเนี่ยมันทำให้เราขาวได้อยู่แล้วค่ะ เพราะมันอยู่ในตับของเรา
อืม
นะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณน้องอ่ะทำให้ตับมันแข็งแรง
เหรอคะ
หมายถึงคุณน้องจะกินไอ้ของพวกนี้ก็ได้ แต่กินแล้วพักนะ
ค่ะ
กินเดือนหนึ่งพัก
ค่ะ
พักไปสามเดือนกลับมากินอีกเดือนหนึ่งมันก็ได้ อย่างเงี้ยมันไม่ทำร้ายตับ
อืม
แต่ถ้าคุณน้องเจ็ดวันขาวเอากินเจ็ดวัน อุ้ยไม่ขาว เอาไปกินอีกยี่ห้อหนึ่งอีกเจ็ดวัน
เออ
มันจะได้พักตับยังไง มันก็ไม่ขาวสักทีตัวเอง ถูกปะ
อืม
เออ มันต้องใช้หลักธรรมชาติด้วยนะ
แต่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 พี่สาวพอจะแนะนำได้ไหมคะว่ามีตัวไหนที่กินแล้วขาวมั้งคะ
โอ้โห กินแล้วค่ะ มันเยอะอะในท้องตลาดอะจริงๆนะมันเยอะจริง
มันเยอะมากเลยหนูก็ต้องดู
แต่แต่หนูดูในช่องเคเบิลนะเยอะมากเลยพี่
ๆเยอะมาก เยอะมาก เอาอย่างนี้
หลายยี่ห้อมากเลย
เอาอย่างนี้ ตอนนี้คุณน้องอะพักนิดนึง กินน้ำเยอะๆ กินน้ำล้างตับไปก่อน
น้ำไม่เยอะ
กินน้ำล้างตับจริง
แล้วถ้าเกิดหนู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 ไปกินของพี่อ้วนได้ไหมคะ
ๆ ได้ได้ได้
อ่ะของพี่อ้วนยิ่งดีเลยนะคะ
เออก็ลองลองดู
นะคะแต่เขาบอกว่าของพี่อ้วนนะดีกินแล้วกินแล้วเห็นผล
ลองดู อ่ะแต่ตอนนี้คุณน้องล้างตับก่อน ล้างตับก็คือกินกินน้ำนี่แหละ
ล้างตับ
น้ำ
กินน้ำ
ใช่
บริสุทธิ์นี่แหละ
เยอะ
กินน้ำกินผักสีเขียวเยอะๆดีท็อกตัวเองก่อน
กินน้ำเปล่านี่แหละ เออ วันละสามนะวันละสามลิตรนะ
ๆค่ะ
วันละสามลิตรกินไปก่อนสักอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
อ๋อไม่ได้ให้กินสามลิตรทีเดียวนะลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดการไตวายนะลูกกินจิบไป
ให้มันล้าง <laughs>
เดี๋ยวกินสามลิตรทีเดียวนะดีๆนะคุณแม่การสื่อสารผิด
เออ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  เออเราก็ไม่อยากกินก่อนนอนนะ เดี๋ยวบวมน้ำนะเออ
ไม่ได้กินดี
<laughs> นะ กินน้ำก่อนนะ อันนี้คือเป็นการแก้เลยสำหรับคนที่กินเอ่ออาหารเสริมมาเยอะๆ
ๆใช่
เออนะคะ
โอเคค่ะ
ล้างตับก่อนหนึ่งเดือนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เออ
ค่ะ
นะนะนะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนางขำ คือไม่บางคนไม่เข้าใจจริงๆนี่พูดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าน้องเขาแบบ
<laughs> ปรากฏ จริงๆ
ว่าฉันเหรอไม่ใช่
นี่นี่ที่ ดิฉันขับมาก็จริงๆจริงๆมันมีคนแบบต้องบอกว่าเป็นคนซื่อไม่ใช่คนโง่นะ
เออ ไม่ใช่โง่แต่ไม่รู
เป็นคน้ซื่อคือแบบว่าให้กินน้ำอ่ะอ่ะคุณไปกินน้ำก่อนสามลิตร
เออ
เออก็พูดแค่นี้ไงไอเราก็นึกว่าเข้าใจ
อุ๊ยแกโอเคค่ะวางสายปุ๊บตอกตอกตอกข่าวออกไตวายนะคะนอนอยู่บ้านไตวายนะคะ
ไปถึง
นะคะหนู
ค่อยๆจีบ
ฉันน่ะเคยฉีดคาร์บอกซี่แล้ว
โอ้ยเหมือนกัน
แล้วหมอบอกว่าต้องกินน้ำสามลิตร
เออกินเข้าไปแล้วเป็นไงล่ะ
เออ หมอจุกมากเลยตอนนั้นหมอทำไมต้องสามลิตรเลยเอ้ยแพตตี้คือให้กินเรื่อยๆนี่ไงโง่มาก่อนปะ
เออ เออ
ใช่เลยต้องรีบบอก
นี่คาร์บ็อกคาร์บ็อกเนี่ยให้ระวังหน่อยนะเวลาไปทำเนี่ยทำในที่ชำนาญ
นานมากแล้วก็ไม่มีใครทำแล้วมั้งคะตอนเนี้ย
ทำในที่ชำนาญนะบล็อกไปบล็อกมานมนมที่ทำมาบล็อกไม่ดีนะมันไหลเข้าไปในนมนะหายนะ
หืม นมที่ทำมาคือใครทำมา ใครใครทำนมทำนมเหรอ
<laughs> นี่ฉันนี่แหละ
โอ๊ยโอ๊ยน่ากลัว
โอ๊ยทำทำ
โอ๊ยตายแล้วเลยไม่ได้พูดเรื่องผักชีฝรั่งเลย
ทำมาสามสิบสองโว้ยคาร์บ็อกซี่เข้าไปเหลือสามสิบโอ้ยไม่รู้จะทำทำไมนะคะเออนะคะ
รู้จักเดี๋ยวเมาส์กันหลังเบรกเดี๋ยวขอเบรกก่อนช่วงหน้ากลับมาเคล็ดลับความสวย
ได้เลย
นมนมนมรอดูให้ดีทำไมจะหน้าอกใหญ่มันจะยังไงกัน
เออนม นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะเรียกกลับมาด้วยอันนี้แหละนะคะอ่ะพักแป๊บหนึ่งค่ะ
เออเลิศเลิศเลิศช่วงหน้าค่ะ สรุปผักชีฝรั่งไม่เอาแล้วเหรอสารแหน่